ค่ะ เท่าที่รับรู้รับทราบนะคะ อุบัติเหตุเป็นปัญหาที่สำคัญมาก เพราะว่าเป็นเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินที่เราสูญเสียมามากพอแล้ว โครงการ UNS Work ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่ผู้ที่มีส่วนร่วมในการที่จะช่วยกันดูแลลดปัญหาของอุบัติเหตุเนี่ยความมุ่งหวังก็คือเราอยากจะให้เยาวชนเนี่ยตั้งแต่รุ่นที่ยังไม่มีใบขับขี่เลยนะคะ ได้มีความรู้หรือได้มีส่วนร่วมที่จะเป็นเครือข่ายในการที่จะช่วยกันให้ความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นผลดีต่อทุกคนและต่อสังคมค่ะ เด็กๆในสมัยนี้เขาสร้างเครือข่ายของเขาได้เอง แล้วได้อย่างรวดเร็ว ถ้าเราสามารถใส่ความรู้ใส่วิชาการใส่จิตสำนึกของการรับผิดชอบในสังคมเข้าไป และให้เขาช่วยกันเผยแพร่หรือว่าเชื้อเชิญกันในเครือข่ายของเขาเอง อันนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากค่ะ
การให้ความรู้ด้านความปลอดภัยเนี่ยมันควรจะเริ่มต้นตั้งแต่เยาวชนหรือเด็กๆขึ้นไป คือจริงๆแล้วด้วยตัวเด็กเองเนี่ยเขาสามารถที่จะเรียนรู้จากพฤติกรรมรอบข้าง หรือว่าคิดได้ว่าเมื่อปลายทางมันเกิดเหตุแบบเนี้ยเฮ้ยแล้วถ้าเป็นตัวเขาเขาจะแก้ปัญหานี้ยังไง จะเป็นลักษณะชวนคิดชวนทำเพื่อให้ทุกอย่างมันฝังอยู่ที่ตัวเขา แล้วก็ขยายผลไปสู่เพื่อนไปสู่บ้านไปสู่ชุมชน แต่ละพื้นที่มีวัฒนธรรม มีลักษณะของกายภาพที่ต่างกัน มันจะได้นำไปสู่การปฏิบัติได้ง่ายขึ้น การเป็นเครือข่าย มันจะได้ครอบคลุมทั่วประเทศได้มากขึ้น อุบัติเหตุมันจะได้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ
ผมคิดว่าอนุกรรมการด้านเด็กและเยาวชนที่จะสร้างความปลอดภัยให้กับเด็กและเยาวชนเนี่ยนะครับจะมีการขับเคลื่อนให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ถ้ามีปัญหาอุปสรรคเนี่ยก็จะได้นำเสนอไปในคณะกรรมการศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนของระดับประเทศต่อไปด้วยครับ
ในส่วนเรื่องการขยายผลของโครงการ Your Network เนี่ยก็คงใช้โอกาสนี้นะครับในการที่จะผลักดันนะครับให้แต่ละอำเภอนะครับช่วยกันนะครับประสานกับโรงเรียนหรือว่าพื้นที่การศึกษานะครับในการที่จะคิดโครงการนะครับให้สอดคล้องกับโครงการ Your Network เนี่ยเพื่อใช้งบประมาณส่วนนี้ในการทำงานครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณโครงการ Your Network อย่างมากเลยนะคะ ที่สร้างจิตสำนึกของนักเรียน ในส่วนที่เกี่ยวข้องชัดเจนมากก็คือสถิติในการสวมหมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อกนะคะมาโรงเรียนนะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือลดอุบัติเหตุจากการใช้รถจักรยานยนต์ของนักเรียนค่ะ
เป็นโครงการที่ให้พวกเราได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของท้องถนน ซึ่งพวกเราได้ตระหนักถึงในสิ่งนี้แล้ว ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาในจุดนี้ได้ค่ะ
เราจะมีการขยายผลโดยการประชาสัมพันธ์ ภายในโรงเรียนแล้วก็ภายในชุมชนค่ะ มีการสร้างสื่ออินโฟกราฟิก ส่งไปทางเฟซไลน์หรือว่า Messenger ต่างๆ ค่ะ
โครงการ Your Network เป็นโครงการที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับ สามารถให้เราป้องกันอุบัติเหตุ แล้วก็มีวินัยจราจร และที่สำคัญคือเป็นการ save ชีวิตให้กับบุคลากรนักเรียนในโรงเรียนนครไทยนะครับ
โครงการ Your Network มีการให้ความรู้และวิธีการที่จะดึงเด็กนักเรียนเข้ามาแล้วมาร่วมกิจกรรมอย่างมีความสุขผลของมันหลังจากดำเนินการประมาณ 1 ปีเนี่ยที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับปรากฏว่าในรอบ 1 ปีเนี่ยไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจากรถจักรยานยนต์เลยนะครับซึ่งนักเรียนสามารถจะให้ความรู้นี้ต่อพ่อแม่พี่น้องได้ด้วยนะครับ
โครงการ Your Network เนี่ยเป็นโครงการที่ดีนะครับเพราะว่าเราจะช่วยในการส่งเสริมให้กับเด็กและเยาวชนที่เราคัดเลือกมาเนี่ยมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมด้านความปลอดภัย
โครงการนี้นะคะช่วยให้นักเรียนได้เข้าใจว่าการที่เขามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนนะคะจะทำให้ตัวเขาปลอดภัย แล้วก็การขยายผลนะคะเขาต้องการที่จะให้เราเนี่ยปลูกฝังแนวคิด หรือว่าความรู้เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยทางถนนเนี่ยให้เด็กแล้วก็ให้เด็กนำความรู้ตรงนี้ไปสู่ชุมชน
สำนักงานขนส่งจังหวัดอุดรธานีนี่นะคะ เราพยายามที่จะขยายผลให้ Your Network เนี่ยเกิดขึ้นได้ครอบคลุมทุกอำเภอ เราจะไม่ได้ทำเพียงแค่นำร่อง 4 โรงเรียนนี้เท่านั้น ต้องมีโรงเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะอำเภอละอย่างละ1โรงเรียนก็จะเป็นอำเภอละ2โรงเรียนด้วยกันค่ะ
Your Network นี้เป็นอะไรที่สามารถที่จะขยายทำให้กลุ่มเด็กกลุ่มเยาวชนนะคะเป็นพลังที่มีความเข้มแข็งแล้วก็ปกป้องตัวเองห่างไกลเรื่องอุบัติเหตุทางถนนค่ะ
เด็กที่อบรมกับท่านโดยตรง 3 รุ่นเนี่ยมีความตระหนักคิดขึ้น โดยเฉพาะคุณครูเองเนี่ยก็เพิ่ง open mind การขับรถก็เพิ่งปรับเปลี่ยนตัวเองเนี่ยเด็กๆเหมือนกันครับที่อบรมออนไลน์หรือเด็กๆที่อบรมที่โรงเรียนที่เป็นแกนนำเนี่ยเขารู้ประเมินความเสี่ยงการคาดการณ์นี่ก็คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงสำหรับเด็กนะครับ
สำหรับโรงเรียนเทพพิทยาพานุมาตรนั้น มีการเข้าร่วมกิจกรรมของ Your Network คือให้คุณครูบาอาจารย์ได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมในส่วนกลาง แล้วก็นำความรู้ที่ได้รับจากส่วนกลางนั้น มาต่อยอดกับนักเรียนให้ได้รับผลประโยชน์อย่างเต็มที่ จัดตั้งกิจกรรมชุมนุม Your Network ในสถานศึกษา ออกไปให้ความรู้เป็นกลไกการเฝ้าระวังในเรื่องของการขับรถเร็ว การไม่สวมหมวกกันน็อกในพื้นที่ชุมชน
เราจะมีการดำเนินกิจกรรม Your Network ภายใต้กลไกของสพฐจังหวัดสงขลา มีการขยายผลยังโรงเรียนต่อเนื่อง ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ดำเนินกิจกรรมด้านความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกับสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลาต่อเนื่องอยู่แล้ว
เป็นโครงการที่เราทำประจำกันอยู่แล้วนะคะ เป็นโอกาสอันดีที่ทางส่วนกลางเข้ามาเห็นความสำคัญ ปีหนึ่งเนี่ยเราก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะ หลายสถานศึกษาเนี่ยมีการที่จะ active นะคะกระตือรือร้นขึ้น อยากที่จะเข้ามามีบทบาทมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจการในครั้งนี้นะคะ ก็อยากจะให้ขยายผลต่อไปเรื่อยๆในทุกๆปีนะคะ